มากนะคะ
โอ้ค่ะ
เขาน่า
ในทางที่ดีไหม
ดีหรือไม่ไปดูกันค่ะ
นี่
นี่
คุณปอยต้องส่งคุณบีไปสู้นะ
เป็นไงฮะ
ดาว TikTok เหมือนกันในคนนี้
เราจะบอกว่าเรารวมพลังกัน3คนจะสู้น้องได้หรือเปล่า น้อง
ยังไงยังไงอยู่นะให้เราไปแข่งกับช้างเนี่ยนะยังไงยังไงอยู่
เออ
แต่น้องน่ารัก
แล้วดูสิ
นะคะ
ดุกดิกดุกดิกนะ
ไปงานไหนงานนั้นคนเขาชอบกันค่ะเพราะแบบว่าเวลา
ครับ
dance ทีเนี่ยเขาบอกว่า dance งวงสะบัดนะ
ค่ะ
ไปทั้งงงทั้งงวงไปหมดนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ก็เป็นพิธีเปิดเป็นกีฬาสีโรงเรียนนะคะที่โรงเรียนบ้านค่ายวิทยาอยู่ที่เมืองชัยภูมินะคะได้ยินเสียงดนตรีหน่อยไม่ได้ นี่มาวาดลวดลายแบบนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยการมาร่วมกีฬาสีแบบนี้แล้วเนี่ยจะไม่เล่นกีฬาได้ยังไง
อื
นะคะ
ม
นี่บอลบิ๊กแมตช์
ค่ะ
บิ๊กไม่บิ๊ก
นี่เอาไหนล่ะ
บิ๊กจริงอ้าววืดทำไมเตะวืดล่ะลูก
เวิร์ดด้วย
แก้ตัวใหม่
คุณอย่ามาใช้คำว่า
อันนี
อ้ย่ามาใช้คำว่าวืดนั่นคือการสับขาหลอกหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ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 
นี่คือการสับขาหลอกนะคะมันไม่ใช่ความวืดนะคะ
เออ เอ้ย
โอ้โหดู
กันไว้กันไว้โอ้เต็มประตูแล้วอ่ะ
เต็มประตู
นั่งนอนเต็มประตูแล้วลูก
คุณสื่อทีมชาติท่านไหนมาเห็นนะจะนำเทคนิคน้องไปใช้หรือจะดึงตัวน้องไปอยู่ในทีมด้วยก็ไม่ว่ากันนะคะ
เออ ค่ะ
ซึ่งสำหรับพิธีเปิดกีฬาสีโรงเรียนบ้านค่ายวิทยาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเขามีการนำช้างบ้านค่ายหมื่นแพ้วมาร่วมพิธีเปิดด้วยเพราะว่าช้างบ้านค่ายหมื่นแพ้วเนี่ยอยู่คู่กับจังหวัดชัยภูมิมานมนานแล้วตั้งแต่ก่อตั้งเมืองในสมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งช้างบ้านค่ายหมื่นแพ้วเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อลือชาเรื่องการรบค่ะปัจจุบันคือไม่มีสงครามแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังดำรงวิถีชีวิตการเลี้ยงช้างไว้อยู่นะคะ
โอ้
น่ารักดี
น่ารักนะดูแล้วก็มีความสุขนะคะ
เอามาให้เป็นสีสันเช้าๆแบบนี้นะคะ
ใช่อะขอไม่ส่งตัวเองลงแข่งขอส่งลูกๆแล้วกันภูผา
อ๋อ
ภูผาฟ้าใส
ฟ้าใสลูก